คะ
ทำกลุ่มปฏิบัติธรรมวัดใหม่ทองเสน
ทำไมมีแต่คนสวยๆอ่ะ <laughs> แซนด์วิชอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะเพิ่งทำใหม่ๆ อร่อยมาก
ทำเองเหรอคะ
ทำเองค่ะทำเอง
ช่วยงานไม่ใช่ ช่วยงานจิตอาสา
จิตอาสาโอ้
วัดใหม่ทองเสน
สุดคือวันเตรียมงานคือคนมาทำบุญกันเยอะมาก แล้วก็มาตั้งโรงทานกันเยอะมากคือนี่แหละ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ และแล้วนะคะ ตอนนี้น้องเตงก็อยู่ที่วัดใหม่ทองเสนนะคะ และวันนี้น้องเตงก็จะไปถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งวันนี้คือวันงานนะคะ ก็คือเป็นวันที่แบบว่า ไม่รู้นะคะว่าคลิปนี้ลงวันที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคือวันที่ถ่ายนะคะก็คือวันที่เก้านั่นเองนะคะ ทุกคนตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งขอบอกเลยว่าคนนั้นเยอะมากๆ ซึ่งตอนนี้ก็งานนั้นเริ่มประมาณบ่ายสามโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะ แล้วน้องเตงก็ยังได้พบปะกับ พระอาจารย์นะคะ กับหลวงพ่อนะคะที่แบบว่าท่านนั้นได้แบบว่ามาร่วมงานอ่า หลวงพ่อของเจ้าวาดวัดใหม่ทองเสกนะคะ ท่านก็ได้ นิมนต์นะคะ พระอาจารย์ท่านมาร่วมพิธีงานด้วยนะคะ เดี๋ยวเตงจะไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ แล้วขอบอกเลยว่าคนมาเยอะมากแล้วก็มีทหารด้วยนะคะ มาช่วยนะคะมาช่วยเป็นจิตอาเป็นจิตอาสานะคะ ในการช่วยที่วัดนี้ด้วยนะคะ คือบอกเลยว่าดีมากนะคะ ทหารไทยคือแบบใจดีแล้วก็งดงามสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบรรยากาศคึกคืนมากเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็แบบมีคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นงานที่ บูรพาจารย์นะคะ ทุกคนเป็นงานที่จัดให้แบบเป็นที่ระลึกเป็นการจัดให้กับท่านเจ้าอาวาสคนเก่านะคะ ทุกคนแล้วก็ผู้ที่มีการ เกี่ยวข้องกับในวัดด้วยนะคะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ ซึ่งเต็งไม่แน่ใจว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งหรือว่าแบบกี่ปีมีครั้งนะคะอันนี้เดี๋ยวต้องไปถามคนในวัดอีกทีนะคะ แล้วก็มีนิสิตจากมจรด้วยนะคะ ที่แบบว่าเข้ามาช่วยที่งานที่วัดนะคะ คือเขาบอกเลยว่า ทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่มากและทุกคนก็คือน่ารักมากไม่ว่าจะเป็นทางน้องเตงนะคะ ก็แบบว่าเออได้มาช่วยงานนะคะ มาเสิร์ฟน้ำมาอะไรต่างๆนะคะ เขาบอกเลยว่ารู้สึกดีอกดีใจนะคะปลาบปลื้มอีหลีนะคะ เป็นงานที่แบบเห็นน้องเตงไม่แน่ใจว่าคือน้องเตงอะมองไปแล้วน้องเตงอะเห็นแบบเพิ่นมีการ มีตั้งน้ำมีนั่นนู่นนี่ด้วยซึ่งเตงไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเป็นโรงทานหรือเปล่าที่แบบว่าเขาแบบเออมีน้ำมีอะไรเข้ามา ซึ่งแบบเป็นของคนอื่นแบบ เป็นคนข้างนอกแบบเป็นอย่างเพื่อนแบบพี่จ๋าที่จะมาช่วยงานหรือเปล่าอันนี้น้องเตงไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นเอ่อตั้งโรงทานหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวน้องเตงจะไปเสิร์ฟน้ำเด้อแต่ว่ามีคนมาหา นี่นะคะ เมื่อกี้ก็แบบเออเจอ เอฟ ซี มีคนทักว่าใช่คนที่อยู่ในข่าวไหม <laughs> มีคนทักว่าใช่คนที่อยู่ในข่าวที่ออกทีวีไทยไหมที่ออกข่าวไทยจริงไหมอันนี้ก็บอกว่าใช่ค่ะใช่แล้วตุ๊กตาเองแล้วทุกคนบอกว่าเอ้ยทำไมตัวจริงน่ารักจังอี โอเคนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาชมที่วัดกันนะคะ ตอนนี้คือคือคืนมากเลยนะคะ แล้วก็แบบมีคนมาตั้ง อันนี้เขาน่าจะเรียกว่าโรงทาน อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ แล้วก็แบบเออมีพี่ทหารเข้ามาช่วยในการโบกรถแล้วก็ช่วยงานในนี้ด้วยนะคะ ศาลาการประเรียน เอ้ย เริ่มมาเย็นแถนอ
ขายยัง
ถ่ายแล้วค่ะ ช่วยงานที่วัดใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ใช่ ลุงว่าเป็นจราจร
เป็นจราจรใช่ไหมคะ
เออลุงว่าเป็นจราจร ทำเออ
จราจร
จราจรนะไม่ใช่จราจน
ค่ะจราจรรู้จักค่ะช่วยงานนะคะ
นะช่วยงาน เออ เออช่วยงานไม่ใช่ ช่วยงานจิตอาสาวัดใหม่ทองเสนเอ้อ
จิตอาสาโอ สุดยอดมากเลยค่ะ
ดีไหม
ดีมากเลยค่ะ สาธุด้วยค่ะ
ไม่แก่แล้วเราต้องหาบุญใส่ตัวเองเขาเรียกใช่ไหม
<laughs> ถูกค่ะ
เออ หาบุญใส่ตัวเองเพื่อที่จะไปกิน วันหน้า โอเคไหม
โอเคค่ะถูกต้องที่สุดค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวลุงไปไปโบกรถก่อน
โอเคค่ะ สาธุค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงทานนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ถามหลวงพ่อแล้วนะคะ ก็เป็นโรงทานนะคะ ที่แบบว่าเพิ่นก็แบบมีขนมมีน้ำอะไรด้วยนะคะนี่ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นฟองน้ำนะ
มีมีทุกน้ำเลยค่ะโฆษณาให้เลย
มีฟองน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะน้ำมะตูมน้ำกระ
อันนี้ลงใน YouTube ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะในกลุ่มสาธุธรรมนะคะ
ค่ะ กลุ่มสาธุธรรม
ปฏิบัติธรรมร่วมน้ำจิตน้ำใจคนละเล็กละน้อยค่ะ
ค่ะ
ออกโรงทานในวันนี้นะคะ
อ๋อ อันนี้หยิบได้อะ
มีขนมมีข้าวหมูข้าวเหนียวนะคะ แล้วมีแซนด์วิชค่ะ
มีแซนด์วิชด้วยนะคะนี่
ขนมปังขนม อ๋อค่ะ หมูคลุกฝุ่นแล้วก็มีวุ้น อันนี้แจกไปเยอะแล้วค่ะ
แจกไปเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ทำกลุ่มปฏิบัติธรรมวัดใหม่ทองเสน ชิมได้เลยนะลูกคลุกฝุ่น
ทำไมมีแต่คนสวยๆอ่ะ
วันพระเราก็ปฏิบัติธรรมนะคะ
ใจดีใจบุญอีกด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ชอบมาทำบุญที่วัดนี้กันบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
บ่อยใช่ไหมคะคือศีลที่นี่ โอ้ สาธุด้วยนะคะ สาธุด้วยค่ะ ชิมน้ำหน่อยนะคะ
ค่ะถ้าถ้าใครสนใจอยากมาปฏิบัติธรรมก็เชิญชวนนะคะ ที่วัดใหม่ทองเสนของเรานะคะ มาได้เลย
ค่ะสาธุค่ะ
ส่วนวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะคะ ตลอดทั้งปีจะมีการสวดมนต์เย็นกันนะคะ จากหกโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
อ๋อ
วันพระกับวันอาทิตย์
หกโมง
ค่ะวันพระกับ
ใช่ไหม
วันพักวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ค่ะเชิญชวนนะคะ
ค่ะ
น้องอยากได้น้ำอะไรคะ น้ำอะไรดีมีน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูมน้ำแก๊กฮวยค่ะ
อืม ขอเป็นน้ำกระเจี๊ยบ
แซนด์วิชอร่อยมากเลยอ่ะ
เชนวิทอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะเพิ่งทำใหม่ๆ
เออ
อร่อยมากเลยนะคะทำเอง
ทำเองเหรอคะ
ทำเองค่ะคนนี้ทำค่ะคนนี้ทำ
ค่ะทำเองค่ะ ค่ะนี่ค่ะแม่
ตอนนี้ทำเอาจริงเหรอคะโอ้
ส่วนอันนี้
ต้องลองนะคะ
เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เอาอย่างนี้ก็ได้เลยค่ะ
ไม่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 ใส่น้ำแข็งเดี๋ยวมันจะได้ชื่นใจเย็น
เอา ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
ใหญ่ใส่ให้
อันนี้ก็ทำมานะคะพี่บูลอันนี้อันนี้ค่ะ เป็นคน
คนทำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ว้าวสาธุด้วยนะคะ
ค่ะอร่อยค่ะเข้มข้นมาก
อร่อย
ชาอะไรนะคะพี่ชาจากใต้ใช่ไหม
ลองชิมดูนะคะ
ชาจากใต้ด้วย
มาใช่ใช่เข้มข้นมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วน้องเจงก็ได้น้ำนี้มาด้วยนะคะ
อันนี้เป็นคนทำค่ะ
อันนี้เป็นคนทำใช่ไหมคะ
ไม่ได้สั่งแล้วเรื่องนี้เลยนะ
ทำทุกอย่างเลยใช่ไหมคะเนี่ย
เนี่ยทำอันนี้ทำกันเอง
ทำเองโอ้
อันนี้เขาก็ทำกันมาเอง อันนี้เซนนี่ก็ทำเองนะ
ค่ะ
นู่นมานี่คนโน้นคนนี้คนนี้
เออคนนี้ทำใช่ไหมคะ
ข้าวออกไปทานข้าวได้
เอาไปชิมได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้คุณคุณป้าทำ
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวกลับมาชิมนะคะ เดี๋ยวกลับมาชิม
เอาไปก่อน
เอาไว้ก่อนเลยนะ ไม่มีมือ <laughs> จับ เดี๋ยวค่อยกลับมาค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
จะหมดนะลูก
เดี๋ยวป้าว่า
ชวนมาวัดใหม่กันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยหมดเร็วจัง
นี่ไง อยู่นี่ค่ะ ถามหาพี่นก
นี่คืออะไรคะเนี่ยทำไมหมดเร็วจังคะเนี่ย หมดแล้วเหรอ
วัดค่ะ
อ๋อ สงสัยอร่อยแน่เลยหมดเร็ว
เจ้าดังราชวัฒน์
ขายในเพจใช่ไหมคะ อ๋อ
เขาบอกข้าวเหนียวเปล่าๆก็อร่อย
เอ้ยเหรอคะ
เปล่ายังอร่อยเลย
ขายที่เพจด้วยเหรอคะ อ๋อทำเองใช่ไหมคะอันนี้คือก็ ทำเองใช่ไหมคะ อ๋อ ต้องอร่อยมากแน่ๆถึงหมดเร็วขนาดนี้ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพัฒนานะคะ อันนี้จะเป็นอ่าน้ำขิงน้ำเต้าหู้นะคะอุ้ยมีไอติมด้วยนะ มีไอติมด้วย ไอติมยังเหลือเยอะไหมคะ อ๋อ พอดีเพื่อนบอกว่ามีไอติมไหม เดี๋ยวบอกเพื่อนมา ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำใบเตยนะคะ แกงฮวยกระเจี๊ยบนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของวัดค่ะ เป็นบรรยากาศคือขอบอกเลยว่าคึกคืนมากเลยนะคะ มีจากนิสิตจากมจรด้วยนะคะ แล้วก็ มีทหารนะคะแบบเข้ามาช่วย เป็นจิตอาสานะคะ ในการโบกรถนะคะจราจรนะคะ แล้วก็มีนิสิตจากมจรเยอะเลยค่ะในวันนี้นะคะ และนั่นก็เป็นหลวงพี่บอลนะคะ ที่เป็นนิสิตจากมจรเช่นกันนะคะ ประจำอยู่วัดใหม่ทองเสนนะคะ
ให้กับเราท่านทั้งหลายได้ร่วมบำเพ็ญบุญเป็นบำเพ็ญกุศล มาจนถึงทุกวันนี้ โยมพ่อ
และตอนนี้นะคะน้องตุ๊กเองนะคะก็ได้เข้ามาในศาลานะคะซึ่งจะมีพระท่านผู้ใหญ่นะคะที่จะมานะคะแล้ว
โยมแม่ของท่านนะครับโยมพ่อคือโยมทองโยมแม่คือโยมเสน เป็นบิดาไปจนถึง คลองบางซื่อเขตของกองพลของทหารปืนใหญ่ต่อสู้กับยานยุพลปตอ
เจริญพร
ในด้านทิศใต้นั้นก็ไปจนถึงคลอง
นี่คือบรรยากาศสดจากวัดใหม่ทองเสนเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร เป็นพิธี บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่อดีตเจ้าวาดวัดใหม่ทองเสน
นะครับที่ไปทางห้าสุพีนะครับก็จะถึง
ซึ่งวันนี้เราก็มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
ครับก็ ขอกราบขอบคุณขอต้อนรับท่านพลเอกสอนชัยกาญจนสูตรที่ปรึกษาเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับผู้เคยดำรง
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวให้โยมตุ๊กตาถ่ายบรรยากาศเนาะให้ญาติโยมได้
เจ้าค่ะ
ตำแหน่งเจร
ติดตามดูอ่าก็อนุโมทนา
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรซึ่งท่านมาเป็นประธานในพิธีนะครับ
ญาติโยมหลายๆท่านที่มาช่วยมีโยมตุ๊กตามาช่วยงานด้วย อ่าขอขออนุโมทนานะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศฝากโยมนะ
ครับ
เจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะคะทุกคนเดี๋ยวติ๊งถ่ายรอบๆให้ทุกคนดูนะคะอาจจะพูดไม่มากนะคะทุกคนเพราะเนื่องจากว่าแบบเพื่อนกำลังซ้อมอยู่นะคะแล้วก็อีกอย่างพระท่านผู้ใหญ่ก็จะมาแล้วด้วย
เราได้ช่างกล้อง นี่เราได้ช่างกล้อง อ่าอันดับหนึ่งของคณะสงฆ์ไทย
ของคณะสงฆ์
พระมหาจิรวัฒน์อติเมธีช่างกล้องมือเปียก
ฟังก็มือเปียกกันแล้วค่ะ
เออแล้วมาถ่ายรูปให้
นิสิตจากมจร
อ่านิสิตจากมจรมจรสถาบันดีเด่น
ป้า
เด่นไหม
แล้วจากนั้นนะคะ เอ้ย ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมให้ดูด้วยค่ะ อาชิมเลยค่ะอ่า
อ้
เอา <laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยแต่ปวดฟัน
ปวดฟันใช่ไหมคะเออ
<laughs> จริง เย็นฟันเย็นฟัน
อันนี้ อากาศร้อนๆแล้วกินไอติมนะคะ
จ้าเอาช้อนมาหยิบได้เลยจ้ะ เดี๋ยวนะคะคนสวย
ไอ ไอติมนี่คือทำเองเลยใช่ไหมคะ
อ่าไปรับเองค่ะแต่คนอื่นทำ
อ๋อ <laughs> ชอบมากเลยค่ะตรงดี
ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะชาเหรอคะ
อันนี้คือเป็นน้ำขิงกับน้ำเต้าหู้ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
คนสวย
น้ำขิง
รับไหมคะ
รับค่ะอะไรวัน
หน้าตาสวยเนาะ
ขอบคุณค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยว น้องตุ๊กเองนะคะจะพาทุกคนเข้าไปชมในโบสถ์นะคะซึ่งน้องเตงไม่รู้นะคะว่าข้างในนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ
จะมี
หอหอไตรที่สวยงาม
เดี๋ยวเต็งพาทุกคนเข้ามาดูนะคะ ว่าข้างในโบสถ์นั้นเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวันเตรียมงานคือคนมาทำบุญกันเยอะมาก แล้วก็มาตั้งโรงทานกันเยอะมาก คือ นี่แหละคือจุดแบบ จุดที่แบบว่าหลายๆคนชอบในประเทศไทยนะคะ
ดีและสวยงาม
นี่เป็นข้างในโบสถ์นะคะ
โอกาสที่ดีนี้ เมื่อมาถึงวัดแล้ว ก็ให้แวะเข้ามา ร่วมทำบุญมากราบพระมาสักการะพระใหญ่ในวิหาร ซึ่งมีองค์สมเด็จ พระป่าเลไล องค์ใหญ่เจ้าอาวาสวัดใหม่ทองแสนท่านได้ปรารภ
มาก็ได้ข้าวเดียวนะป้า บ่ได้เฮิงดอกข้าวเดียวก็ได้ขึ้นรถเมื่อไหร่
แต่ว่าป้าว่าน่าจะมาแล้วนะอนุสาสน์เพิ่นเอาดอกไม้มาละสี่พวง
นั่นเด้
บ่แม่นพระครูอาทรซื่อ
นั่นเพิ่นมารับ พระครูอาทรเพิ่นมารับ
อ่า บ่แม่นบ่ถูกกัน
บอก
โอ้หนูว่าดังๆผม
อ๋อนี่เออเจ้าคณะอันนั้นมั้ง
อืมจากคณะสงฆ์
ทำไรวะ
เจ้าคณะอันที่เพิ่นมีประชุมกทมวัดเอ่ออหยังวะแม่นเบิ่งน่ะเพิ่นจะขาวๆขาวๆ
หมอ
แต่ว่านี่ก็บ่แม่นเด้อค่ะว่า
บ่แม่นอ่า
บ่แม่นบ่แม่น
นี่ก็บ่แม่นนี่หัวหน้าคณะสงฆ์อิหยังซื่อเออ
อืม เพิ่นจะขาวๆ
และคลิปของเมื่อวานนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งเพื่อนอ่าทางวัดใหม่ทองเสนนะคะ ก็ที่ว่าไปนะคะ เป็นงาน จัด <coughs> บูรพณาจารย์นะคะ ซึ่งตอนนี้ตัวเองก็รู้สึกว่า เสียงตัวเองเริ่มแบบเปลี่ยนไปอย่างนี้นะคะ ทุกคนซึ่งรู้สึกว่าเสียงตัวเองอะใหญ่ขึ้นแต่ทั้งทางที่ตัวเองแบบไม่ได้เจ็บคออะไร ซึ่งก็เลยคิดว่า เป็นเพราะเสียงแตกสาวหรือเปล่า ซึ่งมีหลายๆคนเม้นต์มาว่าเฮ้ยเสียงแตกสาวหรือเปล่าทำไมแบบเสียงดูแบบโตขึ้นแล้ว แต่ว่ามันเสียงมัน เหมือนเด็กแต่ว่า <laughs> แต่เสียงแบบมันใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งเดงก็คิดอยู่ว่าเอ้ยเป็นแตกสาวบอเนาะสินะ แล้วน้องเตงนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคนไทยทุกคนเลยนะคะ ที่ทำให้น้องตัวเองนั้นนะคะ ได้เห็นเรื่องราวดีๆนะคะ สิ่งดีๆ ในวัดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ทำให้น้องตัวเองนั้น ได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับวัฒนธรรมของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ได้เห็นว่าคนไทยนั้นมีจิตใจที่ดีงามนะคะ แล้วก็ให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ และที่สำคัญเลยเมื่อวานนี้น้องเตงก็ยังได้เห็นว่ามีโรงทานนะคะ แบบมาตั้งไม่ว่าจะเป็นน้ำขนมข้าวปลาอาหารนะคะ ขอบอกเลยว่าน้องเตงเห็นแล้วก็ซาบซึ้งใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนที่แรกคือที่ประเทศไทยเลยค่ะ แล้วทำให้คนลาวหลายๆคนนะคะ ถึงกับซึ้งใจนะคะ เมื่อได้เห็นสิ่งนี้ในประเทศไทย ซึ่ง ขอบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวแบบนี้นะคะ ถ้าจะดูจากที่อื่นคือหาได้ยาก ถ้าจะดูจากที่อื่นคือหาได้เห็นยากมาก แต่ถ้าภายในประเทศไทยนี้นะคะ คือเห็นได้ทุกที่นะคะ เพราะว่าประเทศไทยนั้นเขามีการช่วยเหลือกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรต่างๆนะคะ ประเทศไทยก็จะมีโรงทานนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็เห็นว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็พัฒนามาไกลมากๆด้วยนะคะ แล้วก็รู้ไว้แล้วว่าทำไมถึงพัฒนามาไกลขนาดนี้ทั้งความคิดประดิษฐ์สร้าง ความมีเมตตาการช่วยเหลือของคนไทยนั้นนะคะ แบบมีครบเลยอ่ะทุกคนแล้วก็ไม่แปลกใจที่ว่าประเทศไทยนั้นถึง ได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วขนาดนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่จับตามองของหลาย ๆ ประเทศนะคะ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหลาย ๆ ประเทศได้ทำแบบทำตามด้วยนะคะ แล้วก็ผู้คนของที่นี่นะคะ นิสัยก็ใจดีด้วยคนไทยนะคะ ช่วยแบบ ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ ช่วยด้วยความจริงใจด้วยความเมตตาด้วยความรักนะคะ แล้วก็คนลาวนะคะก็ชอบพูดถึงประเทศไทยหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ สิ่งนะคะ และน้องเตงจะบอกทุก ๆ คนนะคะ ที่ยังไม่รู้ถึงนิสัยของคนไทยนะคะ คือคนไทยอ่ะคือถามว่ามีคนดีไหมมันก็มีแหละมันมีทุกที่แหละคนที่ดีและคนไม่ดีนะคะ แต่สิ่งที่น้องเตงเจออะเจอแต่คนดี ๆ นะคะ แล้วก็ได้รู้ว่า ความแท้สิ่งที่แท้จริงของคนไทยอ่ะคือแบบมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วคนไทยก็เป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ คนไทยเองนะคะก็เป็นที่รักของประชาชนลาวด้วยนะคะ เพราะว่าคนไทยนั้นนะคะ ช่วยเหลือคนลาวมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวโดนน้ำท่วม หรือว่าเอ่อจากคลิปช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องได้ ได้ไปถ่ายที่ชนบทถ่ายคนทุกข์ยากลำบากอย่างเงี้ยคนไทยก็ เป็นคนแรกเลยที่แบบว่าเข้ายื่นมือเข้าไปช่วยนะคะ มีทั้งคนไทยแล้วก็คนอเมริกาด้วย ซึ่งซึ่งเขาบอกเลยว่า เป็นประเทศที่ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหลาย ๆ ประเทศด้วยนะ เดี๋ยวเตงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทางวัดใหม่ท้องเสนด้วยนะคะ ที่ให้น้องเตงนั้นได้มาถ่ายทำคลิปนะคะ แล้วก็ได้มาเผยแพร่นะคะ ให้กับชาวลาวหลาย ๆ คนและคนทั่วโลกได้รู้กันนะคะ ว่าเอ้ยประเทศไทยก็มีแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเตงขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายน้องเตงเสียงแตกสาวว่าสั้นมีแต่คนทักว่าเอ้ยเสียงแตกสาวหรือเปล่าทำไมเสียงแบบดูเปลี่ยนๆนี่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยเสียงแตกสาวหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเสียงเพราะเริ่มจากการหายเป็นไข้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ <laughs> บ๊ายบาย
มาเยอะใช่ไหมคะ ทำไมมีแต่คนสวยๆอะ ใจดีใจบุญอีกด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ชอบมาทำบุญที่วัดนี้กันบ่อยไหมคะ บ่อยใช่ไหมคะคือสิ่งที่นี่ โอ้ สาธุด้วยนะคะ สาธุด้วยค่ะ ชิมน้ำหน่อยนะคะ
ถ้าใครสนใจอยากมาปฏิบัติธรรมก็เชิญชวน